นอกจากยางามิไลท์แล้วเนี่ย ตัวละครที่ดังสุดๆจากเรื่อง Death Note ก็คงหนีไม่พ้น L อย่างแน่นอนนะครับ โดยคลิปนี้เราก็จะมาวิเคราะห์ดูว่า L มีแนวคิดในการใช้ชีวิตหรือการสืบสวนคดีต่างๆ อย่างไรบ้าง โดยต้องขออนุญาตเกริ่นประวัติของ L กันสักนิดหนึ่งก่อนนะนิดหนึ่งนิดหนึ่ง L เนี่ยก็เป็นนักสืบเบอร์หนึ่งของโลก แก้ไขปริศนาระดับ World Class มาแล้วมากมาย สามารถควบคุมตำรวจได้ทั่วโลกทั้งที่ไม่เคยเปิดเผยหน้าตาหรือชื่อจริงๆให้กับคนนอกเลย แล้วชื่อจริงของ L ก็คือ L Lawliet อันนี้อ่านแบบภาษาญี่ปุ่นนะในต้นฉบับมังงะเนี่ยก็ไม่เคยเปิดเผยชื่อจริง เพราะเขาใช้ชื่อปลอมอย่างริวซากิหรือริวงะฮิเดกิ แล้วชื่อจริงของเขาก็มาเปิดเผยในหนังสือ Official Book Guide Death Note How to Read 13 ถิ่นกำเนิดของ L ไม่ได้เปิดเผยแต่เขาบอกว่า L เคยอยู่ที่อังกฤษ 5 ปี รวมถึงคนแต่งอย่างอาจารย์โอบะซึกุมิได้มีแนวโน้มว่าจะให้ L มี 4 สัญชาติในคนเดียวได้แก่ ญี่ปุ่น อังกฤษ รัสเซีย และฝรั่งเศสหรืออิตาลีสำหรับนิสัยของ L ก็คือมีนิสัยเกลียดการแพ้เหมือนเด็ก คือถึง L จะมีความสามารถในการแก้ปริศนายากๆได้มากมาย แต่ภายนอกของเขาถ้าเกิดดูครั้งแรกก็จะดูเหมือนเป็นคนขี้เกียจขี้เกียจแถมในมังงะเขาก็ยังเคยบอกเองเลยว่าตัวเองมีนิสัยเหมือนเด็กและเกลียดการพ่ายแพ้ แถมยังสนใจแค่เคสที่ตัวเองสนใจด้วย ถ้าอันไหนไม่สนนะเขาก็จะไม่ยุ่งเลย ถึงขนาดที่ ICPO องค์กรตำรวจนานาชาติบอกว่า L เป็นคนที่เห็นแก่ตัว แต่ความเก่งของ L เนี่ยอยู่ในระดับสุดยอดแน่ๆ เพราะเขาถูกสรรเสริญจากทั้งพวกเดียวกันและศัตรู ไลท์เคยทั้งพูดว่าแม่งเอ้ยไอ L เกิดมากูไม่เคยอับอายขนาดนี้มาก่อนเลย ตอนที่ L ไปไซส์ซอคอแล้วบอกว่าเขาคือ L
私は L です。
หรืออย่างตอนที่ไลท์เคยพูดถึงเนียว่าเนียแกยังห่างชั้นกับแอลเยอะเลย ก็แปลว่าเขาตีค่าแอลค่อนข้างสูงมากเลยทีเดียว รวมถึงเนียก็เคยบอกว่าทั้งเนียและเมลโล่ต่างก็ให้การยอมรับและเคารพแอลโดยแอลก็เป็นเป้าหมายสูงสุดของทุกคนในบ้านไวมี่เฮาส์และนอกจากนี้แอลก็ยังมีนิสัยเลือกกินโดยเฉพาะของหวานและขนมทั้งหลาย แถมยังมีการเอาน้ำตาลก้อนมาแทะเล่นด้วย แต่ถึงจะซันโวของหวานขนาดไหนเจ้าตัวก็ไม่อ้วนเลย โดยที่แอลก็พูดเองว่าที่ต้องกินของหวานๆนะก็เพราะใช้หัวเยอะไง และไม่ใช่แค่นั้นนะฮะเขายังมีวิธีการนั่งที่ไม่เหมือนใครที่ใครต่อใครตั้งชื่อว่าแอลซูวาริหรือก็แปลว่าท่านั่งของแอลที่นั่งเหมือนนั่งยองๆบนเก้าอี้แถมเวลาหยิบจับอะไรก็ใช้แค่นิ้วชี้กับนิ้วโป้งคีบขึ้นมา ซึ่งก็สร้าง impression ให้กับคนอ่านได้รุนแรงมาก จนมีใครหลายคนเอาไปทำตามทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ก็ตะโกนหาสรรหาอยากทำตามกันทั้งนั้น ทีเนี้ยเดี๋ยวผมจะพูดถึงประเด็นท่านั่งของ L และลักษณะวิธีการคิดการสืบสวนของ L แบบรวมๆกันเลยนะครับเพราะมันมีความเกี่ยวข้องกันอยู่ ถ้าใครจำกันได้เนี่ยจะมีฉากที่ไลท์และ L ไปนั่งสอบเข้ามหาวิทยาลัยเดียวกัน ซึ่งฉากเนี้ยก็พอจะบ่งบอกนิสัยและวิธีการคิดของทั้งคู่ได้ค่อนข้างดีเลย มี consult ชาวญี่ปุ่นด้านการบริหารคนหนึ่งที่มีชื่อว่าอิเดโมริโยชิโนบุเขาได้วิเคราะห์ถึงสิ่งที่น่าสนใจเกี่ยวกับการสอบของยางามิไลท์และแอลว่าสำหรับไลท์คุงเนี่ยใช้วิธีเรียนเพิ่มพูนความรู้ให้กับตัวเองเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับตัวเองทำให้สามารถเข้าไปสอบได้อย่างสบายใจและยืดหยุ่นได้ ในฉากที่ไลท์เดินเข้าไปสอบครูหน้าโรงเรียนตะโกนว่าเหลืออีกแค่10นาทีก็สอบแล้วนะแต่ไลท์ตั้งใจจะมาแค่3นาทีก่อนสอบซีนนี้ก็แสดงให้เห็นถึงความมั่นใจของไลท์เป็นอย่างมาก หรือพูดอีกอย่างก็คือ ถ้าเราถือคติอย่างเดียวกับไลท์ว่าในวันสอบให้เชื่อในพลังของตัวเอง ถ้าเชื่อมั่นในตัวเองแล้วล่ะก็คุณจะเกิด space ในหัวใจคุณมากขึ้นทำให้ยืดหยุ่นและใจเย็นมากขึ้น แต่แน่นอนถ้ามึงเล่นไม่อ่านอะไรเลย แล้วพอไปสอบก็บอกว่าจงเชื่อมั่นในพลังของตัวเองมึงก็สอบตกอยู่ดีนั่นแหละไลท์ก็เลยขยันตั้งใจเรียนอย่างที่เราเคยเห็นกันในคลิปนี้โอ้ย จึงทำให้ไลท์มั่นใจในตัวเองไปสอบได้และพอคะแนนออกมาดีมากเนี่ยก็ยิ่งทำให้เขาเพิ่มพูนความมั่นใจในตัวเองมากยิ่งขึ้นไปอีกเทียบเป็นศัพท์เกมๆหน่อยก็แบบไลท์ใช้วิธีฟาร์มเลเวลไปตีบอสแล้วฟาร์มมาเยอะมากจนบอสง่ายไปเลยส่วนสำหรับแอลเนี่ยเขาจะเป็นคนที่มี pace แนวทางหรือจังหวะเป็นของตัวเองโดยไม่สนใจคนโดยรอบแน่นอนว่าตอนสอบเขาโดนอาจารย์คุมสอบเตือนว่าห้ามนั่งแบบเอาตีนขึ้นมาบนโต๊ะแต่การที่แอลนั่งท่านั้นน่ะก็ยังเป็นการบอกด้วยว่าแอลไม่แคร์สายตาของคนรอบข้างมีคนจำนวนไม่น้อยนะฮะที่เวลานั่งอยู่ในห้องสอบแล้วก็คิดแบบว่าเฮ้ยคนรอบๆเราดูมีแต่เด็กเก่งๆนะหรืออาจจะมีใครสักคนที่ทำเร็วมากแล้วก็ออกห้องสอบไปอย่างไวเลยหรืออาจจะเป็นแบบตอนสอบเสร็จแล้วพักเบรกก็ได้ยินคนรอบๆพูดว่าเขาตอบไม่เหมือนกับที่เราตอบซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนั้นก็ทำให้ค่อนข้างบั่นทอนความมั่นใจของเราหรือก็คือเป็นคนที่หวั่นไหวต่อสิ่งภายนอกได้ง่ายนั่นเองแต่จริงๆแล้วการสอบเนี่ยไม่จำเป็นต้องสนใจคนอื่นเลยเพราะตัวเราก็คือตัวเราการมี pace หรือจังหวะเป็นของตัวเองคือสิ่งที่ดีที่สุดเพราะการสอบไม่ได้มาแข่งว่าใครออกเร็วสุดแล้วจะได้คะแนนเยอะคนโดยรอบจะเป็นอย่างไรก็ช่างเขาและแอลก็คงคิดแบบนั้นเช่นกันเขาก็เลยนั่งท่านั้นแบบไม่แคร์สายตาคนโดยรอบซึ่งมันก็ส่งผลไปยังวิธีการสืบสวนของแอลอีกด้วยไม่ว่าคนในทีมสืบสวนจะว่ายังไงเขาก็ไม่เลิกคิดว่าความคิดตัวเองผิดที่คิดว่าไลท์คือคีระเขาจะต้องหาทางพิสูจน์ความคิดของตัวเองให้ได้คืออันนี้มันก็ค่อนข้างผสมกับนิสัยเด็กๆของเขาด้วยนะที่ทำอะไรค่อนข้างระห่ำและดุดันทีนี้ถ้าเกิดจะพูดถึงท่านั่งของแอลอันลือลั่นเนี่ยแอลเคยพูดว่าถ้าเกิดเขานั่งท่าอื่นจะทำให้พลังสันนิษฐานของเขาลดลงมาถึง 40% ก็เลยทำให้เขานั่งยองๆหรืออย่างในนิยายคดีฆาตกรรมต่อเนื่อง LA Los Angeles เนี่ยแอลก็เคยแนะนำให้นาโอมิมิโซระนั่งท่าเดียวกับเขาเพราะมันจะช่วยพลังสันนิษฐานขึ้นมา 40% เลยลองดูดิแล้วทำไมมันถึงเพิ่มมา 40% ล่ะเราก็สามารถวิเคราะห์ออกมาได้2แบบว่าเขานั่งท่านั้นไปเพื่ออะไรนะฮะอย่างแรกก็คือแอลนั่งเพื่อเป็นเคล็ดเป็นความเชื่อเพิ่มพลังให้กับตัวเองเป็นเคล็ดก็คือแบบสมมุติว่าคนทั่วไปก่อนไปสอบเนี่ยก็จะไปไหว้พระวัดโน้นวัดนี้หรือมีการบนไว้ว่าถ้าสอบได้จะวิ่งรอบโรงเรียน100รอบอะไรแบบนั้นคือแทนที่จะอ่านหนังสืออีกหลายๆรอบเพื่อทำให้ตัวเองมั่นใจในการสอบแต่บางคนอาจจะใช้วิธีไปไหว้พระแทนอะไรแบบนั้นคือที่พูดมาเนี่ยก็เพื่อทำให้จิตใจของเราสงบลงและเพิ่มความมั่นใจให้ตัวเองนั่นเองยกตัวอย่างเช่นมีคนนึงไปสอบแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยใช้ปากกาแท่งนี้ทีไรรู้สึกคะแนนดีทุกทีเลยอ่ะ
คือในเชิงวิทยาศาสตร์หรือทั่วๆไปเนี่ยมันก็ไม่มีผลอะไรเลยนะฮะ
ไม่ว่าคุณจะใช้ปากกาแท่งไหนแต่ในแง่จิตใจแล้วก็มันก็อาจจะทำให้คนคนนั้นรู้สึกสบายใจและสงบนิ่งขึ้นแล้วก็อาจจะทำให้สอบได้ดีขึ้นด้วยเพราะว่าจิตใจที่นิ่งขึ้นนั่นเองและแน่นอนว่าคนคนหนึ่งกว่าจะรู้ได้ว่าต้องทำแบบไหนถึงจะเป็นเคล็ดให้กับตัวเองได้ก็น่าจะต้องผ่านการลองผิดลองถูกมาไม่มากก็น้อยอย่างแอลเขาเคยพูดว่าเขาลองนั่งท่าอื่นแล้วไม่ work พลังสันนิษฐานลดลง blah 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 เนี่ยก็แปลว่าเขาลองนั่งท่าอื่นแล้วมันไม่ทำให้ตัวเองสบายใจแต่พอนั่งท่ายองเนี่ยก็ทำให้รู้สึกว่าตัวเองมีความมั่นใจมากขึ้นมี sense อะไรบางอย่างมากขึ้นสำหรับคนทั่วไปแล้วจะนั่งท่าไหนก็อาจจะเหมือนกันแต่แอลคงจะถือเคล็ดว่าเขานั่งท่านี้แหละสบายใจดีแสดงว่าแอลก็มีแนวคิดที่จะใช้วิธีการลองผิดลองถูกจนสามารถเป็น master หรือเป็นที่สุดของทางนั้นได้ ซึ่งเรื่องนี้มันก็ค่อนข้างส่งผลไปยังวิธีการสืบสวนของแอลอีกด้วย ถ้าเราสังเกตหลายๆทีเนี่ยแอลจะใช้วิธีลองผิดลองถูกแบบสุดจัดจนกว่าจะหาความจริงได้ คือต่อให้มีโอกาสเป็นไปได้แค่ 1% น่ะเขาก็จะทำ อย่างครั้งหนึ่งแอลเคยพูดประมาณว่าการจะจับคนร้ายสักคนหนึ่งอ่ะคือเราต้องเลือกคนคนหนึ่งเลยว่าเขาเป็นคนร้าย เพื่อวิเคราะห์ความเป็นไปได้ทั้งหมด ถ้าผิดก็ค่อยขอโทษ หรือการติดตั้งเครื่องดักฟังกล้องสอดแนมในห้องผู้ต้องสงสัย ที่ญี่ปุ่นเนี่ยต่อให้เป็นตำรวจก็ทำไม่ได้นะฮะเพราะเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชน แต่แอลก็ยังติดตั้งเพื่อค้นหาความจริง หรืออย่างที่เขาล็อกเป้าไปเลยว่ายางามิไลท์คือคิระแน่ๆ แน่นอนว่าไม่มีหลักฐานหรอกว่าไลท์ใช่คิระหรือไม่ แต่สำหรับแอลแล้วก็คือต้องลองผิดลองถูกจนกว่าจะรู้ความจริงจนหมดให้ได้อ๋อและการจะลองผิดลองถูกเนี่ยก็ต้องตั้งอยู่บนความสมเหตุสมผลด้วยนะ ไม่ใช่อยู่ดีๆอยากจะทำอะไรก็ทำเลย อย่างที่แอลคิดว่าไลท์เป็นผู้ต้องสงสัยอ่ะก็เพราะไลท์อ่ะไปฆ่าเลเพนเบอร์ แล้วเลก็เคยสะกดรอยตามไลท์จึงทำให้ค่อนข้างมีมูลในการสืบสวนได้ แล้วถ้าเกิดลองเอาไปเทียบกับนักสืบชื่อดังของญี่ปุ่นอย่างเอโดกาวะโคนันและคินดาอิจิฮาจิเมะสำหรับโคนันแล้ววิธีการสืบของเขาจะเป็นเชิง logical thinking บวกกับการสืบหาหลักฐานเพื่อหาคนร้าย ส่วนคินดาอิจิจะเป็นเชิง mental หรือการหาแรงจูงใจของฆาตกรเพื่อสืบหาคนร้าย ส่วน L ก็จะลองผิดลองถูกบนสมมติฐานที่สมเหตุสมผลจนกว่าจะรู้ความจริงนั่นเอง แต่ก็ต้องยอมรับว่า L อ่ะยากกว่า 2 คนข้างบนเยอะนะฮะ เพราะการจะไปสืบหาคนร้ายอย่างคิระที่มืด 8 ด้านมากๆเลยเนี่ยก็มันโคตรยากเลยนะฮะ ถ้าลองเป็นคนร้ายทั่วๆไป L ก็อาจจะไม่ได้ใช้วิธีลองผิดลองถูกแบบนี้ แต่ก็จะมีวิธีหลักๆ ในการแก้ไขคดีก็คือตั้งแต่รวบรวมหลักฐานต่างๆ ที่เก็บได้จากตำรวจของแต่ละประเทศมาวิเคราะห์ หรือบางเคสก็ยังมีการส่งตำรวจเข้าไปยังพื้นที่เกิดเหตุเพื่อติดตามหรือตรวจสอบต่างๆ อย่างที่เราเคยเห็นในการส่งเรเพนเบอร์ในการติดตามยางามิไลท์หรือในนิยาย LA เนี่ยก็จะมีเรื่องราวที่ L ไหว้วานให้นาโอมิมิโซระไปสืบสวนคดีหนึ่งหรือถ้าเกิดเราจะวิเคราะห์ไปอีกแบบเลยว่าทำไมแอลต้องนั่งท่านั้นแล้วก็
ในโคนันเดอะมูฟวี่ปี 2002 ชื่อภาคปริศนาบนถนนสายมรณะ
ก็จะมีฉากที่โคนันน่ะนั่งเอาเข่าชันขึ้นมาด้วย หรืออย่างในนิยายเชอร์ล็อกโฮมก็เคยมีการบอกว่าโฮมอ่ะเคยนั่งยกเข่าขึ้นมาบนเก้าอี้ด้วยทำให้พอเราคาดการณ์ได้ว่าการนั่งท่าขดตัวแบบเนี้ยมันเหมือนการที่เราได้เข้าไปอยู่ในโลกส่วนตัว มันเป็นท่าที่เหมือนเราป้องกันตัวเองจากโลกภายนอก เพื่อตกให้อยู่ในภวังค์ความคิดของตัวเอง ทั้งจิตใจภายในความคิดภายในของตัวเองทำให้คนที่ทำมีโฟกัสกับสิ่งนั้นได้ แล้วการนั่งยกเข่าขึ้นมาบนเก้าอี้เนี่ยก็ทำให้เหมือนหลังของคุณได้รับการปกป้อง พอตัวคุณกลมๆคุณก็เหมือนขยับได้แค่ส่วนหัวเท่านั้น ก็ทำให้ vision การมองของเราแคบลง เพื่อให้เราสามารถโฟกัสสิ่งที่อยู่ตรงหน้าได้มากขึ้น เพราะสิ่งรบกวนภายนอกจะไม่เข้ามาอยู่ในสายตาของเราจากการนั่ง สรุปก็คือ L จะมีสมาธิมากขึ้น เพราะนอกจากจะเหมือนได้อยู่ในภวังค์ความคิดของตัวเองแล้วยังสามารถ concentrate สิ่งที่อยู่ตรงหน้าแบบชัดเจนมากขึ้นด้วย เพราะฉะนั้นสรุปนะครับว่าการนั่งท่านี้เนี่ยอย่าไปทำตามนะครับไอ้บ้าเอ้ยแม่งโคตรไม่ดีกับเข่าเลยนะฮะเด็กๆหรือใครดูอย่าไปทำตามล่ะคือนานๆทำทีแบบถ่ายเท่ๆลงโซเชียลก็พอได้ แต่การนั่งกอดเข่าหรือนั่งยองๆแบบแอลเป็นท่าที่ไม่ดีกับร่างกายมากๆเลยนะครับแถมยังมีโอกาสนำพาความเครียดมาให้เราได้ด้วย จริงๆมนุษย์เราก็มีวิธีอื่นๆมากมายที่จะให้ตัวเองโฟกัสกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าได้โดยไม่ต้องนั่งให้ตัวเองเสี่ยงเจ็บตัวในอนาคตด้วยนะแต่ผมจะยังไม่ขอพูดถึงแล้วกันเดี๋ยวมันยาว สรุปแล้วเราก็ยังไม่ได้ข้อสรุปจริงๆหรอกนะครับว่าแอลนั่งไปแบบนั้นเพราะเหตุผลไหน
หรือจริงๆคนแต่งแกอาจจะไม่ได้คิดอะไรเลยก็ได้แต่ที่แน่ๆการดีไซน์ตัวละครตัวนี้มันโคตรเอกลักษณ์จนช่วงที่การ์ตูนเรื่องนี้ดังเราจะเห็นคอสเพย์แอลเต็มบ้านเต็มเมืองเลยล่ะส่วนเรื่องวิธีการสืบสวนของแอลก็เป็นอย่างที่ผมเล่ามาข้างบนมีชาวญี่ปุ่นหลายคนบอกเลยว่าถ้าต้องเลือกเป็นลูกน้องของแอลหรือไลท์เนี่ยโดยไม่นับเรื่อง Death Note นะคนส่วนใหญ่ก็จะเลือกแบบแอลมากกว่าเพราะเขาบอกว่าแอลเนี่ยค่อนข้างเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายเอาชีวิตเข้าแลกกับการไขปริศนาอย่างแท้จริงโอเคครับก็คร่าวๆเท่านี้ผิดพลาดประการใดก็ถล่มได้เต็มที่เลยสวัสดีครับ